วันนี้มีร้านอาหารจีนสไตล์แต้จิ๋วมาแนะนำค่ะ อยู่แถวรองเมืองนี่เอง เปิดมา หนึ่งร้อยสามสิบ ปีเป็นรุ่นที่ สี่ แล้วค่ะ เมนูต่างๆ เรียกได้ว่าถูกใจอากงอาม่าแน่นอน จานแรกคือฮือแซ่หรือเรียกว่าเป็นปลาดิบจีนนะคะ แล่มาบางๆ โรยงา กินคู่กับผักเคียงและน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานผสมถั่วตัดรสชาติละมุนไม่คาวเลย เด็กๆก็จะชอบเมนูนี้กันมากค่ะ แค่จ้อใช้มันหมูร่างแหห่อแทนฟองเต้าหู้ทำให้เวลาทอดออกมากลิ่นหอมมากไส้แน่นๆ มีทั้งหมูกุ้งปูกินกับน้ำจิ้มบ๊วยอร่อยมากค่ะ ขนมจีบไส้หมูสไตล์แต้จิ๋วการห่อของแต้จิ๋วจะไม่ได้บรรจงเหมือนกวางตุ้งนะคะ โรยกระเทียมเจียวและจิ้มจิ๊กโฉวไส้หมูเนียนนุ่มหอมอร่อยก๋วยเตี๋ยวหลอดปูโรยกระเทียมเจียวเนื้อปูแน่นๆ มีน้ำจิ้มซีอิ๊วดำและพริกน้ำส้มค่ะนึ่งมาร้อนๆนี่กินเพลิน ระวังหมดจานล่ะออส่วนหอยนางรมมาแบบจุกๆ เยอะกว่าแป้งซะอีกกินกับซอสพริกตัดเลี่ยนกันอร่อยเลย เนื้อแก้งผัดกะเพราไม่ใช่เมนูแต้จิ๋วแต่เรียกว่าเป็นเมนูยอดนิยมของคนเชื้อสายจีนที่ไม่ทานเนื้อ เนื้อเก้งนุ่มไม่สาบเลย รสชาติดีดีลิ้นเป็ดผัดคะน้าและทีโป้ทีโป้ก็คือปลาตาเดียวแห้งที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวลิ้นเป็ดนี้ตัวเดียวชิ้นเดียวนะคะ จานนี้มีทั้งความกรอบกรอบกรุบกรุบกินกันเพลินเลย หาที่อื่นยากค่ะขาห่านอบหมี่ตุ๋นกับเครื่องยาจีนมาในหม้อดินเลย หอมกลิ่นชวงเจียหรือพริกหอมขาห่านแทะแล้วเอาลิ้นถีบดันกระดูกออกมาเลยค่ะ ปลากระพงต้มบ๊วยเขาใช้ส่วนพุงปลากระพงนะ เนื้อก็จะละมุนนุ่มๆมันๆต้มกับซุปบ๊วยเปรี้ยวเค็มหวานเล็กๆหอมขึ้นช่ายไม่มีกลิ่นคาวของปลาเลยค่ะ ข้าวอบเผือกมาในหม้อดิน ตัวข้าวดูดซึมความหอมของเผือกกินกับเครื่องต่างๆ อย่างอื่น เช่น หมูสามชั้นเห็ดหอมกุนเชียงอร่อยมากๆ กินกันได้ทั้งโต๊ะ น้องๆ รุ่นใหม่เบื่อมาล่าแล้วอยากมาลองชิมอาหารจีนสไตล์แต้จิ๋วอร่อยไม่แพ้กันเลย ร้านอยู่ติดอาคารศรีจุลทรัพย์เปิดทุกวันรอบเช้า สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองรอบเย็น ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มมีที่จอดรถตรงข้ามฟรี สาม ชั่วโมงค่ะ